สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับรายการ The Money ที วี Online นะครับวันนี้นะครับก็มีแอปมาแนะนำท่านผู้ชมอีกแล้วนะฮะแอปนี้นะครับก็จะเป็นแอปเกี่ยวกับการเล่นเกมหาเงินออนไลน์เหมือนเดิมนะครับแต่ว่ารายละเอียดของแอปนี้นะฮะจะเป็นยังไงนะครับให้ท่านผู้ชมรอติดตามรายละเอียดข้างในคลิปวิดีโอเลยแล้วกันโอเคนะครับสำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่สนใจนะครับลิงก์ดาวน์โหลดแอปอยู่ใต้ล่างคลิปเหมือนเดิมพร้อมกับ รหัสแนะนำด้วยนะครับส่วนรหัสแนะนำเนี่ยผมขึ้นไว้ด้านข้างหน้าจอทั้งสองข้างแล้วนะฮะใครที่สนใจทำแอปนี้นะครับก็ฝากใส่รหัสด้วยก็แล้วกันนะฮะโอเคทีนี้นะครับหลังจากที่ท่านผู้ชมนะครับทำการดาวน์โหลดแอปผ่านลิงก์ด้านล่างเข้ามานะครับให้ท่านผู้ชมติดตั้งลงเครื่องให้เรียบร้อยนะครับเปิดแอปขึ้นมานะครับให้ท่านผู้ชมทำการ กดลงทะเบียนนะครับไปที่ปุ่ม Sign in ได้เลยนะครับจากนั้นเนี่ยนะฮะ ระบบเขาจะพาไปเข้าสู่ระบบ Google นั่นเองนะครับผม แอปนี้นะครับสามารถลงทะเบียนได้ช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับนั่นก็คือช่องทาง Google นั่นเองนะครับผมเราก็ทำการลงทะเบียนอะไรเรียบร้อยนะครับหลังจากที่เราทำการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับระบบเขาก็จะพาเราเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ หน้าตาเขาก็อาจจะดูแบบอ่าสวยงามนะครับและทีนี้ให้เรามาดูยอดตรงนี้ก่อนนะครับตรงนี้จะเป็นยอดคะแนนสะสมของเรานะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นยอด PayPal นะครับ ส่วนอ่า PayPal ตรงนี้นะครับจะมียอดเงินขึ้นมาก็ต่อเมื่อเราสะสมยอด คะแนนเพิ่มขึ้นไปตามตามจำนวนยอดเงินที่เขาระบุขึ้นมานะครับก็คือสมมุติว่า เราสะสม ยอดคะแนนถึงห้าร้อยคะแนนเนี่ยยอดอ่าเงินตรงนี้นะครับก็จะถูกเพิ่มขึ้นมาเป็นอ่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า อะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ยกตัวอย่างให้ท่านผู้ชมเห็นภาพนะนะครับก็ประมาณนี้อ่ะโอเคทีนี้เรามาดูเมนูแรกกันก่อนเลยนะครับเมนูแรกเนี่ยนะครับก็เข้ามานะครับก็คือให้เราใส่ รหัสผู้แนะนำนะครับก็ รหัสแนะนำเนี่ยผมขึ้นไว้ด้านข้างหน้าจอแล้วนะครับก็ให้ท่านผู้ชมใส่รหัสเข้าไปเลยนะฮะ ส่วนโค้ดนะครับของแอปนี้นะฮะค่อนข้างที่จะยาวนิดนึงนะฮะเพราะว่าโค้ดตรงนี้นะครับนี่คือโค้ดผู้แนะนำนะครับหรือว่ารหัสผู้แนะนำนะครับรหัสผู้แนะนำของแอปนี้นะครับค่อนข้างที่จะยาวมากนะครับก็ให้เรา ใส่รหัสนี้นะครับ ใส่รหัสนี้นะ นะครับลงช่องด้านล่างได้เลยนะครับเพราะว่า ท่านผู้ชมนะครับจะได้รับคะแนนในการเริ่มต้นทันทีนะครับสำหรับแอปนี้นะฮะโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการใส่โค้ดใส่รหัสผู้แนะนำนะโอเคทีนี้เรามาดูเมนูที่สองตรงนี้นะครับ เมนูที่สองตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นเมนูเกี่ยวกับการดูโฆษณานั่นเองนะครับเราก็เปิดดูโฆษณาไปนะฮะ หลังจากที่เราดูโฆษณาจบแล้วนะครับก็ให้เรากดกากบาทปิดออกไปได้เลยนะครับ ก็ให้เรากดไปที่ปุ่ม นี้ได้เลยนะครับเพื่อเป็นการเช็คนะว่าเราไม่ใช่หุ่นยนต์นะครับ อ่าเขาถามว่าไฟจราจรนะ กดถัดไปนะครับ ทางม้าลายนะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการเล่นของ อ่าเมนูนี้นะครับอ่าตอนนี้ยอดคะแนนเราก็จะเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ เป็น สิบเจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด แล้วนะฮะ โอเคนะครับ ทีนี้เรามาดูเมนูที่สามนะครับ เมนูที่สามก็คือจะเป็นเมนูหมุน spin นะครับ วิธีการหมุน spin เนี่ยก็ให้เรากดไปดูโฆษณาเหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้น ตัว spin เนี่ยก็จะหมุนให้เราอัตโนมัตินะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับลูกศรชี้ที่ตัวไหนนะครับ คะแนนหมายเลขไหน เราก็จะได้คะแนนนั้นมาทันทีนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นเมนู Scratch นะครับ ก็คือเมนูขูดป้ายนะครับ วิธีการ Scratch นะครับ ก็ให้เรากดไปดูโฆษณาก่อนนะครับ กดเข้ามานะครับ ก็จะเป็นแถบแผ่นแบบนี้นะครับ เราก็ใช้นิ้วนะครับ ขูดไปเลยนะฮะ ก็ประมาณนี้อ่าได้มาแล้วนะครับนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการเล่นนะครับ ทีนี้อ่าเมนูนี้นะครับ โอเคนะครับ ส่วนเมนูนี้นะฮะก็อ่าเป็นเมนูที่มันเกี่ยวกับอะไรไม่แน่ใจนะครับ เมนูนี้ เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องเข้าไปยุ่งกับเขาก็ได้นะ เมนูนี้นะครับ อย่างงนะฮะว่าตรงนี้จะเป็นรหัสผู้แนะนำไม่ใช่นะครับ อย่าคิดว่าตรงนี้เป็นรหัสแนะนำนะ นะครับ ไม่ใช่รหัสผู้แนะนำนะครับ รหัสผู้แนะนำก็คืออยู่ในหน้าแรกที่ผมแนะนำไปแล้วนะครับ ก็คือจะเป็นตัวหนังสือยาวๆนะครับ นี่คือรหัสผู้แนะนำนะครับ ที่ท่านผู้ชมจะต้องนำรหัสตรงนี้นะครับ ไปกรอกลงช่องนี้นะครับ ผมถึงได้บอกว่ารหัสของแอปนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะยาวนิดนึงนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนเมนูนี้ผมไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับอะไรนะ ในเมื่อเราไม่รู้นะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องไปยุ่งกับเขาก็ได้นะครับ เราก็โฟกัสวิธีการหาแต้มนะครับ เพียงแค่สี่เมนูนี้เท่านั้นก็เพียงพอแล้วนะครับ แล้วก็การเชิญเพื่อนแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับ แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอนะครับ ส่วนเมนูนี้นะครับ เมนู Wallet นะครับ ก็คือจะเป็นเมนูการถอนเงินของเรานะครับ แอปนี้นะครับสามารถถอนเงินเข้าได้ หลายช่องทางเหมือนกันนะครับ ก็คือจะมีช่องทาง PayPal นะฮะ Google Pay นะครับ Free Fire นะฮะ แล้วก็ Xbox Amazon นะครับ Steam ด้วยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการถอนเงินนะครับ แต่ส่วนมากแล้วเนี่ย ช่องทางการถอนเงินหลักๆนะครับของท่านผู้ชมนะครับ ส่วนมากก็จะเป็น PayPal กันอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสะสมยอดคอยถึง สองพันห้าร้อย คอยนะครับ เราสามารถถอนเงินได้ ห้า ดอลลาร์นะครับ เข้าสู่บัญชี PayPal ได้เลยนะครับ หรือว่าเราจะเลือกถอนเป็น สิบ ดอลลาร์นะครับ ก็สะสมให้ครบ ห้าพัน คอยนั่นเองนะครับ หรือว่าจะเป็น สิบห้า ดอลลาร์นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย นะ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่าส่วน ยี่สิบ ดอลลาร์นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หมื่น นะครับ ส่วน ยี่สิบห้า ดอลลาร์นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หมื่นสอง พันห้าร้อย คอยนั่นเองนะฮะยอดคะแนนนะครับแล้วก็ยอดถอนก็จะอยู่ตามเรทประมาณนี้เลยนะครับส่วนตรงนี้นะครับก็คือเขาจะโชว์รายละเอียดนะครับหรือว่า Your PayPal Balance นะครับก็คือจะเป็นยอดที่เขาแสดงโชว์ว่าเราสามารถถอนเงินเข้าสู่บัญชี PayPal เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่แล้วนะครับตรงนี้เขาจะโชว์ยอดนะครับว่าเราสามารถถอนเงินเข้าสู่บัญชี PayPal ของเรานะครับได้เท่าไหร่แล้วนั่นเองนะฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการถอนเงินนั่นเองนะฮะโอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับวิธีการเล่นเกมของแอปนี้นะฮะก็มีหลักๆแล้วนะฮะก็มีคร่าวๆอยู่ประมาณนี้นะครับหากท่านผู้ชมคนไหนนะครับ ยังไม่เข้าใจหรือว่ายังงงยังสงสัยนะครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาถามใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับผม หากวิดีโอนี้นะครับมีประโยชน์นะครับกับท่านผู้ชมนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยละกันนะครับผม ก็อย่าลืมนะฮะขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เหมือนเดิมนะครับผมช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปนะฮะก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมด้วยเนาะนะครับอาจจะมีข้อผิดพลาดไปบ้างนะครับสำหรับบางคลิปวิดีโอนะฮะหรือว่าวิดีโอนี้นะครับอาจจะมีข้อผิดพลาดยังไงนะครับก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันเนาะนะครับผมโอเคนะหากท่านผู้ชมชื่นชอบนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง The Money ที วี Online ไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆอัปเดตนะครับท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดนะครับคลิปใหม่ๆก่อนใครนั่นเองนะครับผมโอเคนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมสำหรับวิดีโอนี้นะฮะก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ